อ่ะ
อ่ะนี่คนตู้ก่อนแล้วอยู่ตรงกลาง
โอ้ก็ยอมรับว่าดีใจมากๆ ตอนที่ได้รับรู้ว่าพวกเราจะได้ร่วมในโปรเจกต์ Magic of Zero นะครับ แล้วยิ่งตอนของเราก็คือ Zero in the Moonlight นะครับ ก็บอกเลยว่าตั้งแต่อ่านบทหรือว่าตั้งแต่เวิร์กช็อปทุกอย่างเราสองคนตื่นเต้นมากๆครับ
เวิร์กช็อป
แล้วก็คิดว่าพี่ๆทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าก็มีการพูดคุยกันนะครับ ว่าแบบเออเราตื่นเต้นแล้วก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากจริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยนะกันครับ
ค่ะ
ค่ะจะฟินจะจิ้นกันขนาดไหนคะหลายคนก็ตามคู่เรามาเนาะ
จะฟินจะจิ้นกันขนาดไหนเหรอเอาจริงตอนแสดงอ่ะรู้สึกว่ามีความง่ายบางอย่าง บาง เพราะว่าเหมือนเราอ่ะเล่นแบบธรรมชาติเออเชื่อว่าเออความธรรมชาตินี่แหละ
อืม
จะทำให้แบบคนอ่ะดูแล้วอ่าอินแล้วก็สนใจอะไรเงี้ยครับ
คนดูเขาอิน ใช่ค่ะ
ก็เลยเราน่าจะใส่ความเป็นธรรมชาติเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ส่วนคู่อื่นเท่าที่เห็นจาก
อืม
teaser ก็คือน่ารักมากเหมือนกันน่าจะ
อืม
แฟนๆน่าจะชอบน่าจะถูกใจกัน
อืมอ่าคู่เราก่อนเนื้อหาของเราเป็นยังไง
อ๋อเอาเอา
เอาเอาจริง
เอาพูดถึงคู่
คู่เราก่อน
คู่เรานะลูก
อ๋อโอเค
ว่าเนื้อเนื้อเนื้อเรื่องของเราเป็นยังไง
เป็นหมาป่าหรือเป็นแมว
มันสูงจังวะแปลกๆ <laughs> รู้สึกสูงแปลกๆวันนี้อ๋อเป็นหมาป่าเป็นแมวความจริงเหรอ
ความจริง
โกหกโกหกโกหกก็อาจจะไม่ได้ไม่เป็นหมาป่าหรอกแต่ว่าตามภาพมีหูขึ้นมา แล้วก็มีเหตุผลว่าทำไมถึงมีหูขึ้นมาอ่า
ๆอืม
มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ตัวผมก็จะมีใส่แว่นแว่นกลมอะไรประมาณนี้ครับ
ก็จากใน teaser ก็คือที่เขาจะบอกว่าทำไมกลัวกลัวแว่นที่วงกลมเพราะว่าเป็นโรคกลัววงกลมแต่ว่าจะเกี่ยวกับจะเกี่ยวกับแมวยังไงอะไรอย่างงี้ก็ฝากติดตามด้วยละกัน
อ่ะแสดงว่าบนเวทีที่ดิวพูดไปคือใช้ไม่ได้เลย
<laughs> ก็มีความแบบเกี่ยวข้องเกี่ยวข้อง
ครับ ใช้ได้ใช้ได้คือคือคนแล้วแบบเอ๊ะอ๋อแสดงว่าแปลงร่างได้นี่ไงมีความจริงแล้ว
แปลงร่าง
อ่ามีความจริงแปลงร่างแต่ว่าไอ้ที่ไม่มีความจริงก็เดี๋ยวตัดทิ้งไปเป็นหมาป่าไม่ใช่
เออเอาคู่นู้นกันค่ะอันนี้เป็นตอนแรกก็คู่
คู่
ใช่ของเราตอนแรก
อ่ะแล้วขยับขยับเข้ามา
อ๋อค่ะ
อ่าครับขอบคุณนะครับ
คู่เราเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ค่ะ ก็เป็นตอนแรกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ก็
แล้วก็เอ่อของเรานะคะเป็นเอามาจากเลขศูนย์ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราสองคนค่ะ ก็คือเรื่องเนี้ยทำมาจากจักรวาลของแค่เพื่อนครับเพื่อน
อ่า
ก็แบบมีอิงคาใช่แล้วก็ก็จะเล่าว่าแบบจุดเริ่มต้นแบบเลขศูนย์ของเรามาจากอะไรแล้วแบบจะสิ้นสุดไปถึงแค่ไหน ใช่ค่ะก็ต้องรอติดตามดูว่าแบบ
เห็นว่ามีย้อนเวลาด้วย
มันพิเศษแค่ไหน
ใช่มีย้อนเวลา
อุ้ยใช่มันก็มีความแบบ magic มีความแฟนตาซีใช่ค่ะก็มีความแฟนตาซีแบบในเรื่องของเราก็แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าใครย้อนเวลาใช่ก็รอติดตามกัน
ต้องไปลุ้นกันค่ะ
ใช่
อืม
การการการกลับมาเจอกันเป็นยังไงบ้าง
การกลับมาเจอกันในในเรื่องนี้ใช่ไหมคะก็คือดีใจค่ะคือคุยกับน้องหลายรอบแล้วว่าอยากมีซีรีส์คู่จังอยากได้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงค่ะอยากรู้ว่าจะเป็นในอิงคาหรือว่าในเวเรื่องอื่น
อืมแล้วความจิ้นความฟินคู่เรามันจะขนาดไหน
ก็ มีความน่ารักแบบอิงพา น่ารักแบบว่าน่ารักโดยธรรมชาติ ใช่ค่ะแบบน่ารักกรุบกริบแต่น่ารักนะอะไรอย่างงี้ใช่
เล่นด้วยกันอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่เขินแล้วเนาะหรือยังเขินอยู่
ก็ยังเขินอยู่ ก็ก็ยอมรับว่ายังเขินอยู่ยังรู้สึกเหมือนเดิม ยังเขินน้องเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ได้เขินน้อยลงเนาะ
ไม่ได้เขินน้อยลงก็เขินเขินมากขึ้นด้วย
เขินน้อง
ใช่เพราะว่า
เขินน้องตรงไหนก็มองหน้าเขินตรงไหน
แต่ตอนนี้
ไม่รู้จริงๆเหรอคะ ไม่รู้จริงๆเหรอคะ
ไม่เพราะว่าด้วยเนื้อเรื่องอันเนี้ยมันทำให้น่าเขินกว่าเดิมใช่ค่ะ มีแบบมวลความน่ารักมวลความแบบว่า อุ้ยไม่ได้บอกไม่ได้ใช่
เอาพูดง่ายๆที่ถามหนูว่ายังเขินเขินอะไรของเขา
ค่ะ
ในในใบหน้าเขาอะ
หนูต้องมองตรงไหนอะ
เบรกในสายตาเรา
ใช่เขาน่ารักมาก
คู่ต่อไป
เอามาถึงคู่นี้ค่ะ
คู่ขวัญเราคู่ขวัญอ่ะ
อ่ะคือไป
สองคืนสองวัน
เนี่ยแล้ว
ดาราหน้าใหม่สำหรับคู่เราเป็นไงบ้าง
หน้าใหม่เลย
เมื่อกี้เออมิกบอกว่าเป็นดาราหน้าใหม่
อ๋ออ่ะเป็นไงบ้างมิก
สบายดี เออก็ก็ตื่นเต้นนะครับ ตอนที่รู้ว่าเรามีโปรเจกต์ร่วมกัน แล้วก็มันเหมือนเป็นการกลับมาอีกครั้งของกรวิน ในเรื่องพินัยกรรมกามเทพอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ใช่แล้ว
หลังจากที่เขาคบกันไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
ใช่ครับ
และอย่างที่ นี่ครับผม Magic of Zero เรื่องของพวกผมทั้งสองคนนะเป็นเรื่องของ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากศูนย์ใช่ปะแต่ว่าศูนย์ของพวกผมอ่ะมันจะเป็นไปทางบวกหรือมันจะเป็นทางลบก็ต้องฝากติดตามนะครับอืม
แต่คู่เราน่าจะชินมันเล่นด้วยกันเยอะมาก
ค่อนข้างที่จะชิน เพราะว่าจากเรื่องนี้ครับค่อนข้างที่จะเล่นเป็นตัวเองมากกว่าอย่างเงี้ยเป็นกรเป็นวินเป็นเอิร์ธเป็นมิกครับมีการทะเลาะเบาะแว้งกันการเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างที่มิกบอกไอความทะเลาะเนี่ยมันมันจะไปจบตรงไหนมันจะเป็นวงกลมได้ยังไงต้องรอดูครับ
ใช่ อ่า
คือไป
จริงๆมันยังสลับร่างกันอยู่ไหมหรือว่า
เฮ้ยพูดไม่ได้ไง
ไม่ได้
ใช่พูดไม่ได้
เธอพูดไปแล้ว
เอาโอเค
เอาก็ตามนั้นแหละครับ แล้วแต่ว่าแต่ว่าเรื่อง
จะสลับร่างกันยังไง
อ่า
ใครจะเป็นแบบไหน ใครจะเป็นยังไงต้องรอดูครับ
เออแล้วเรื่องของพวกผมอาจจะเป็น feel แบบ comedy จัดๆเออเราบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
ครับผม
จริงจริงๆเป็นแนวโดยปกติเป็นแนวขำนะ
พวกผมก็เป็น comedy อยู่แล้วไง แต่ว่า
ดูจากบนเวที
แต่ว่าเล่นกี่เรื่องก็ได้ดราม่าทั้งนั้นเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคน comedy
เรื่องนี้เราจะได้เป็น comedy
ใช่ใช่ก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
อย่างสี
โอ้แปลก
ยังไงอ่ะ งงงๆอ่า
ๆงง
เรางงกันเหรอ
งงงอยู่ตอนนี้เหมือนกันครับ
ก็จะมีดราม่านิดหน่อยแล้วก็บวก
อืม
comedy ไปมากกว่าอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบอ่า
ใช่
mix and match กัน
อ่ะของเราเป็นธรรมชาติแบบไหนนะธรรมชาติแบบน่ารักอันนี้ก็เป็นธรรมชาติธรรมชาติ
อันนั้นธรรมชาติแบบเขายังเขินกันอยู่เรานี่ไม่
ธรรมชาติแบบไหน
แปลก
ตลกโดยธรรมชาติดราม่าโดยปกติ
ๆ เออเออ
เห็นบอกว่าถ้าได้ดูเรื่องนี้เราก็จะมีแบบว่าไปเข้าค่ายกับพวกเราด้วย
ใช่ครับ เป็นทริปอ่ะตอนนี้พูดถูกแล้ว
สามคืนสองวัน
สาม
คืนสามวัน
อ่า
อ่า
สามวันสองคืน
ไม่ใช่
ถูกแล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเมื่อกี้เหมือนเดิมเลย
เออ โอเค นี่แหละครับความ comedy ของเราอยู่
อ่า
ใช่
ฮะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงฝากกิจกรรมนี้
ก็พวกเราทั้ง หก คนนะครับ ก็ฝาก Magic of Zero ด้วยนะครับผมมีทั้ง สาม เรื่อง สาม รสชาตินะครับ ในมินิซีรีส์ของโออิชิน้ำตาล Honey Lemon เฮ้ย
โออิชิ
โออิชิ Honey Lemon น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ บอกเลยว่าต้องตื่นเต้นแน่ๆฮะ
ครับผม
จะได้จะได้ดูวันอาทิตย์นี้ตอนแรกแล้ว
ใช่ครับผมนี่ตอนแรก
ใช่
วันที่ สิบเอ็ด นี้ใช่ไหม
วันนี้
วันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่
สิบเอ็ด ใน YouTube ป่ะ ใช่ไหมและสิบสี่ ในช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่โอเค
ก็คือทั้งหมดคนคือเล่นเรื่องโปรเจกต์เดียวกันเนอะ เริ่มเป็นห่วงแล้วพี่เริ่มเป็นห่วง
เอ้ยคู่คู่นี้วันไหนนะ
เอาใหม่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 
เริ่มดูตอนแรกวันไหน
เริ่มดูตอนแรก
ตอนแรกวันไหนครับ
เอ่อตอนแรกนะคะวันนี้ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เอ้ย YouTube จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็วันที่ สิบสี่ สิงหาคมค่ะทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะ
ครับ
ของตอน
ของเรา ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า กันยายน
ครับผม
ของพวกผมก็เป็นตอน สี่ กันยาเวลา
ห้าโมง
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ on air ทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
เราไม่ได้ดู teaser เดียวกันใช่ไหม
แปลกๆ